สวัสดีครับ ผมตั้งกวางจือสองฮวงจุ้ยลวงจริงครับ พูดถึงดิกตีวังกึกเนี่ย หยิกง่วงเนี่ยมีธงธงมันจะมีสองอย่างมีธงเอียงกับธงอิง ที่แกนะเป็นเป็นธงเอียง เอียงกิม ก็จำเถาซิงเนี่ยเป็นเป็นธงอิมอ่าอิม อิมก็คือเพชรเพชรหญิงเนี่ยพวกไง อ่า พระจินดาซิงเนี่ยมันจะเป็นโลหะที่ อ่าที่ชิ้นเล็กหน่อย จะเป็นอ่าเป็นทองเป็นเงิน อ่าเป็นเอ่อประดับ เป็นโลหะที่ใช้กับ อ่า ทำทำเอ่อเครื่องประดับ อ่า สวยๆเนี่ยจินดาซิง อ่า เพราะฉะนั้น คนที่เกิดจินดาซิงนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ เอ่อ สะอาดสะอ้าน ชอบสวยงาม อ่อนน้อมถ่อมตน ชอบตกแต่ง เน้นบุคลิกมาก ไม่มีเรื่องกับคนอื่นไม่เหมือนแกแกเขาก็จะ แข็ง แต่จำเทาซิงเนี่ยอ่อนนิสัยอ่อนแต่ข้อเสียก็คือ ไม่ค่อยมี ความ แข็งกล้า นี่ก็คือจุดเสียนะ แต่ คุณ คุณธรรม ธงนะกับแกเหมือนกันก็คือหนีเหมือนกัน เพราะนั้นคนที่เกิดเทียมเต่าซิงนะ ก็คือต้องมีหญิงหนี อ่าก็คือ เอ่อรักษาความถูกต้องความยุติธรรม แล้วก็ทำดีกับ คุณลบข้างของเราอ่ารู้บุญคุณคน นะแล้วก็บูหญิงหนีชีวิตของเขาก็จะเจริญก้าวหน้าครับ